โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับ The ZEEN MY NAME ANAWAGAN TEEN FO แล้วนะครับผม พบกับฝนฤดูกาลใหม่นะ ติดหรือเปล่า อ่านะครับผม ฝนตกนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบมีนานะ มีเมฆเป็นส่วนมาก พับ จี Mobile Amazing Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มาดูฝนตกนะ จากรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ YouTube เอ่อ Facebook หน้าเพจนะครับ Twitter ไอ จี ไอ ที ครับ ถือว่าตก หนักพอสมควรนะครับ แต่ก็ดี อะไรก็ดีนะครับ ก็เผื่อสำเนียงไว้เผื่อ ฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนะครับในการ เพาะปลูกนะครับเกษตรกรนะครับแจ้งวัฒนะ โอเค นะครับ เดี๋ยว ในฤดูกาลนี้นะครับ ต้องพัฒนาต่อไป นะครับก่อนที่ พับ จี Mobile จะมาใน part ที่หนึ่ง ถึง part ที่หนึ่งถึง part ที่หนึ่งล้าน part ที่สอง part ที่สาม part ที่สิบ part ที่ยี่สิบแล้วก็ part ที่สามห้า อะไรประมาณนี้นะครับ เราจะมาถ่ายจน ฝนหยุดตกนะครับ นี่คือการใหม่นะครับก็ ครับ พระเจ้านะครับ เราต้องรู้จัก save เทคโนโลยีนะครับ ในสิ่งที่มีอยู่ในสิ่งที่มีค่านะครับ เพราะการเดินทางคือความเข้าใจกาลเวลาคือ อวกาศ นะครับผม ความเข้าใจ เป็นสิ่งสำคัญนะ นี่คือฤดูกาลแห่งธรรมชาติ อ่าถ้าไม่ได้ยังไง เราก็ต้องได้ครับ ในสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ อันนี้มันคือความจริง นะเราต้องทำ ใน สิ่งที่ ทุกคำพูดต้องมีองค์ประกอบ ในความรู้ และ จินตนาการ ครับก็มาดูวันนี้ครับ ฤดูกาลนี้โอเยียคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ฝนตก ครั้งแรกที่ สบายสบายไม่รู้สึกเจ็บนะ ไฟเขียว ไฟช่างอะไรประมาณนี้ ชีวิตดีๆ ไม่ได้มีไว้ขายนะครับ ไฟยังไม่ปิดนะประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้านะทุกคนก็อาจจะนอนอยู่นะครับ อาจจะนอนอยู่ ยังไม่ตื่นนะครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับวันนี้ โอเค ฤดูกาลนี้หน้าประตู หน้าประตูเลยนะครับ ฟ้าร้องครั้งแรกนะครับ ไม่คิดว่า จะไม่ ส่งเสียงรบกวนอะไรเยอะ นะครับฤดูกาลนี้รอคอยมานานนะครับเพื่อ ให้รู้ว่าฤดูกาลจริงๆ สามร้อยหกสิบห้าวันมีจริงนะครับในสิบสองเดือน สามสิบวัน เจ็ด สัปดาห์ นรกมีจริงนะครับ อ่า โลแกน มีจริงนะฮะ ไม่มีอะไรให้ดูนะวันนี้ ก่อนที่จะอัปเกรด The Scene My Name Manogen Tin For นะ แล้วก็ กรุณาทำความเข้าใจใน อดีตปัจจุบัน และอนาคตด้วย อาจจะติดกันขัดแล้วก็เพิ่มความไวเอานะครับ เราจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ มันใหม่ เหมือนนีลอาร์มสตรอง หรือว่ามัน New State นะครับ ในวันนี้นะครับ กับคำพูดดีๆในทุกวัน เรามาดูกันว่า ฤดูกาลนี้จะสวยหรือสวยงาม นี่ยา นะครับ โอ้เย่ มียา โอเค ฝนจะตกหนัก ความจริงก็คือความว่างเปล่า สี่จุดหนึ่ง กำแพง นะฮะ ความจริงก็คือความว่างเปล่า เราจะทำงานยังไง อนาคตเดือดซีน อาร์เมอร์สโตเคนนะ สุรทินเฉลิมเฮิร์ต หรือ ฤดูกาลต่างๆครับใน ในลีกต่างๆนะครับของ พับ จี Mobile จะไปถึงไหนนะครับ หยิบคำพูดง่ายๆนะครับคำพูดลึกซึ้งฤดูกาลใหม่กระเบื้อง เครื่องเสาและดำเนาไพร แป๊บ แล้วก็ท่อน้ำประปา อ่า อบตอสมและสำนักงานเขตธนบุรีนะ <laughs> นายอำเภอเขามีเสือเลย แปดกิโลเมตร อ่ากับผู้นำประเทศวันนี้ มันอาจจะสะดุดนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันคือโลกความจริงที่ เท็กซัส ซานฟรานซิสโกนะครับ หนึ่งเก้าแปดหก นะ มันคือคำพูดที่เราชอบใช้ในวง เล่านะครับ และมันคือความจริงที่เราต้องทำงานต่อไปวันนี้ก็มาดูกันว่าเราจะ ถ่ายวิดีโอ ได้นานแค่ไหน นะครับก็คิดว่ามันก็ไม่เสียเวลามากนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้นอน นะเพราะว่า ต้องมีคอมพิวเตอร์นะโทรศัพท์นะครับ เกมฤดูกาลใหม่ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เกมเป็นเกม mobile ครับโทรศัพท์นะเกมแนว MMO RPG นะฮะ แนวพวก อาร์ โอ นะครับ นะไม่ว่าจะเป็น craft ของ ตีบวก นะครับ craft ของตีบวก skin ปืนนะครับขอบคุณพี่ป้อมนะครับ โอเค พี่อ้ำ นะฮะ วันนี้เทคโนโลยีเรามีเราใช้เป็นประโยชน์เราเกิดผล ข้างหน้าในอนาคตนะครับ กาลเวลาคือ อวกาศ นี่คือความจริงนะครับใน การทำงาน ไปทำงานมา อ่า วันนี้ก็ไม่มีมากหรอก โลแกน นี้ดูแล้วไง มันก็ ตกหนักครับ นี่เริ่มตกเบาแล้ว เบาลงนะครับ อัดหน้าเปล่าไปนะครับ เพื่อ ถ้าคุณคิดว่ามันสิ้นสุดแค่อวกาศ คุณคิดถูก นะฮะ เพื่อลดความกดดันลงนะครับ แล้วก็เบาๆนะครับ เพราะว่าเอางานเอาเงินไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นอาหารในอนาคต คิดถึงสุขภาพด้วย นะครับผม สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลใหม่ เทศกาล ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ เราก็ไม่แน่ใจนะ ว่าอาจจะเป็น เทคโนโลยีที่เราไม่ต้อง ดูแลนะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่ดูแลตัวเองได้ นะครับ เสียงที่มัน cover ลง นะครับ ก็เป็นการส่ง ล้างรถอาบน้ำกันเลยทีเดียว สบายสบายเดิมๆนะครับ ทหารไทย Thailand number six number one นะฮะ สำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ ถ้า พับจี พูดอย่างนี้จะเป็นยังไงวะ เพราะว่ามันจะออกแนวนี้นะ เพราะว่า เราต้อง control เทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะ เพื่อ เอาชนะ เศรษฐกิจโลกนะครับ เพื่อการ control หรือว่าเพื่อซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่า ทีม นะครับ ต้องได้ อะไรดีๆกลับไปนะครับ ก็อัปเกรด YouTube ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับ ก็ไม่คิดย้อนกลับ ไม่คิดย้อนกลับนะ นะครับ อนาคต อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงโน้น หรืออยู่ทุกที่ ที่คุณมองเห็นด้วยสายตานะครับ ขอบคุณ ทุกๆคำพูดนะครับ แล้วก็ เด็กเขียวนะ กับส้มครับ เข้าวัดฟังธรรมทำบุญ สถานการณ์ ในวันนี้นะครับ มัน กลับหน้าจอกล้องไม่ได้ เราต้องโคบไปเลยนะ ก็คือมันมาร์คให้เล่นประมาณนี้ ฝนตกวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเดินทางนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทุกๆกายภาพของหัวใจ นะครับเดินทางไปเรื่อยข้าราชการ นะครับ ก็ระดมทุนนะช่วยเหลือ คนที่ ต้องการเงินในการ cover ในอนาคต นะครับเรา จะทำให้เต็มที่นะครับข้าราชการที่สิบ ไหนสิบ ประมาณนั้นนะครับ ในหลวงของเรานะครับ ความยินดีนะครับปรีดา นะครับวันนี้ จะโค้ดเทคโนโลยีที่มีอยู่ เราต้องสร้างลักษณะความจริงความยากของมันก็คือ การใช้ความรู้ ในคำพูดนะครับหน้ากล้องเพราะถ้าเราพูดเล่นๆยังไงก็ได้ครับ เราพูดในความจริงเราต้องทิ้งระยะทางในจินตนาการ ไอน์สไตน์ครับ สิ้นสุดคืออวกาศ นะครับคือความกว้างและความว่างเปล่า นะ ทั้งสามโลก ง่ายๆนะครับ ความจริงของ The Screen My Name Monogen Team for ในอนาคต ก็อาจจะมีรายได้บ้างนิดหน่อยหรือว่าต้องใช้เวลาถึง สิบสองเดือนหรือ สามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับในการเดินทาง cover หาลูกค้าใหม่ๆนะครับเพื่อเข้ามา อยู่ในระบบ ออนไลน์ ทักทายในวันนี้ ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงสองสี่ สิบสองนาฬิกา <coughs> เที่ยงวันหรือเที่ยงคืน นะครับก็ อย่าติดใจความอะไรที่ มันไม่ถูกต้องนะครับเรา จะไปใน ทางที่ถูกต้องก็คือคำว่าคอมพิวเตอร์ อ่าครับ คอมพิวเตอร์ อ่า แจ้งเตือนทักทาย คลิปใหม่ ใน YouTube ในวันนี้ ก็คิดว่าถ้าเรามีเงินมากพอเราจะสร้างเทคโนโลยีได้ดีที่สุด เราจะแบกไหวหรือเราไม่ต้องแบกเลยนะครับเทคโนโลยีของผมคือการ ดูแลตัวเองได้ นะครับทั้งสามโลก เนี่ย มันคือความจริงที่มีอยู่ เราคือลักษณะความจริง ที่เป็นอยู่ อ่า เราต้องทำได้ ผมก็เริ่มจะเบาลงแล้ว ฝนลิ้นๆนะฮะ นี่ก็คือไม่ได้เห็นฝนตกมาประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ สิบเอ็ด ปีในฤดูกาลนะครับผม สายเขียวครับ มันไม่ได้นะครับ มันต้องเซฟเอาไว้นะครับ ในอนาคต เพราะฉะนั้นใครยังอยู่หน้านี่อยู่หรือใครทำถูกต้อง หรือว่าใครทำไม่ถูกต้องนะครับ ต้องเข้าใจว่า <coughs> ผมต้องดูแลพื้นที่ข้างหน้านะครับ เพราะว่ามันคือ การ์ด จอนะครับ เพื่อ อ่า สวัสดิการหรือ พัฒนาการ อ่า จะเป็นผิวพรรณ จะเป็นโครงสร้างหน้าตาในอนาคต อ่า เราต้องทำให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะรู้สึกสบาย ในข้างหน้า ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมอยู่ใน ที่ที่มัน มีความสุขสุดยอดนะครับ และก็รู้สึกสบาย มากกว่าการเสพอนาคต เสพยาตัวเล็ก นะฮะ ก็หวังว่าจะสะอาดทุกๆพื้นที่ อ่า ไม่ cover หรือว่าอะไรมากมาย ประมาณ ยี่สิบ นาทีนี้ อ่า นะฮะ นี่คือความจริงที่เป็นอยู่ นะครับ ฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ เวอร์เอาไว้เพื่อ พัฒนา พี ยู บี จี Mobile part ที่หนึ่ง ถึง part ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า อ่า มันยาก ถึงกับยากมาก นะครับ เพราะว่า มีเลโซไดเอเคอร์ด้วย ระยะทางกิโลไมล์ ออกทางหลวง ออกทางหลวง สบายๆนะครับ ทำงาน จาก ทำงานตั้งแต่เช้านะครับ จน ตกเย็นนะครับ Good evening นะ สวัสดีตอนเย็น แล้วก็ Good night ราตรีสวัสดิ์ ก่อนนอน อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการเรียนความพูดในอนาคตมันไม่ยาก นะเน้นความเข้าใจ ส่วนมากนะครับ ก็ดูมาแล้ว MMO RPG อ่าเกมเก็บเวล นะครับเมื่อวานนะครับ ดูประมาณ เกือบเก้าชั่วโมงนะครับ เต็มๆนะครับ ก็ได้อะไรไปเยอะนะครับ อ่า บิทเฟอร์ Ragnarok ที โอ นะครับ ได้ตีบวกได้การคราฟของนะครับ ได้ แมท แพทใหม่ แผนที่ใหม่นะครับ อ่ากล่องใหม่ อ่า นะครับ สามย่านมิตรทาวน์ นะครับ หรือ จามรีจุลีสแควร์ ถนนหลวงถนน อ่า ตอกซอกซอยถนน วัดราชสิทธาราม ใหญ่อยู่นะวัดวัดราชใหญ่นะ จากวัดหงส์ ก็หวังว่าจะเชื่อมต่อกันในเทคโนโลยีที่เราใช้คำพูดในการสื่อสารเพื่อเชื่อมต่อ ความเข้าใจทุกๆสสาร ตกมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ เป็นเรื่องหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ของโลกนะครับที่ฝนตกมา แล้วเราได้ น้ำเยอะนะครับ หน้าแล้งวันนี้ก็ กี่เดือนนะ เดือนมกรา <coughs> กุมภามีนา เมษาเอ่อแล้วก็พฤษภาคม มิถุนายนสิงหาคม และก็ธันวาคม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่เอ้ยสองพัน คริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมก็สบายนะครับพยายาม cover ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี NASA นะครับ นี่มันคือโค้ด ความรู้ใน บี บี ซี หรือฤดูกาลใหม่นะครับ ส่งออกไปต้านอิสระนะครับ สามารถตัดใช้ได้เลย กินกินไปไป นะครับ ไม่ต้องรอคอยนะครับ มันคือการเดินทางในทุกๆวันนะครับ ก็ได้ทำความเข้าใจกันแล้ว สิ่งดีๆในอนาคต คือสิ่งดีๆในวันนี้นะครับ เราต้องทำให้ได้ เราทำได้อยู่แล้ว อืม cover gamer นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นใคร ใครอยู่บนก็ไปกินบนนะครับ ใครอยู่ล่างก็ไปกินล่างนะครับ ใครอยู่ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งกลาง ทั้งข้างๆ ทั้งข้างซ้ายทั้งขวา แล้วก็ทั้งตรงๆ อะไรก็แล้วแต่ ก็คือมีงานทำอยู่ตรงนี้ มาทำงานต่อไปนะครับ ก็อย่าหวังในคำพูดมาก มันไม่ดี นะครับ เพราะว่ามันความคิดสร้างสรรค์มันจะเกิดขึ้นในจินตนาการ นะครับ ความรู้ มันก็จะเกิดขึ้นมาเอง โดยธรรมชาติที่สร้างมันมานะครับ ชั้นโอโซนเราก็ จะดีขึ้น นะ เพราะการสร้าง อะไรที่ไม่เข้าใจ อ่า มันจะเกิดปัญหาใน อ่า ภาวะโลกร้อนนะครับ อุตสาหกรรมยักษ์ปล่อยมลพิษ เยอะ นะครับ ทำให้ พวกอุตสาหกรรมยักษ์มีมลพิษเยอะเลยทำให้ภาวะโลกร้อนนะครับ เกิด อ่า ภาวะโอลินโยนะครับ <coughs> ในสิ่งที่ดีงาม นะครับ กูไม่ใช่มึง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างของคำพูด มันคือสิ่งที่สวยงาม สวยพี่สวย คิดว่ามันจะออก cover ยังไง อ่า จะออกเป็น skin ออกเป็น stream ยังไงครับ ในอนาคต ก็ออกมาเล่นๆเช่นเคยใช่ไหม ไอโซสปีด อ่า นะครับ อันแปดชั่วโมง เราต้องทำให้ได้ในเทคโนโลยีที่มีอยู่ในมือ นะครับ สำหรับตอนนี้ เราทำได้แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็ต้องรู้ว่าผมไหว นี่คือเงินของคุณ คุณต้องรอ เงินของคุณให้ครบนะ เพราะผมทำได้อีกแล้ว มันแค่นี้เองอะ ขี้ประติ๋วนะครับ ง่ายกับเกลือนะครับ เสียงลดลงแล้วนะ อ่า ก็ จะได้นอนสบายหน่อยนะ มันจะตกอีกไหมนะครับ โอเค อ่า รอฟังเสียงฟ้าเสียงฝนอยู่ใช่ไหม <laughs> สามสิบห้านาที เออ ส่งคืน ยี่สิบห้านาที อ่า ดีกว่านะครับ ตามเสียงฝนที่เกิดขึ้น อีกหนึ่งนาที ก็ให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้พระเจ้าไอสัตว์ พระเจ้าอวยพรให้ให้มีความสุข มากๆใน วันนี้เราคงได้ เสพอนาคตกันเช่นเคย คือนั่งวิวทิวทัศน์หาดทรายสีขาว ทุกๆวัน ครับ อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วว่า see you again tomorrow สวัสดีครับ โอ้เย่ ลมเย็นดีวะ